ตอนนี้ คนสวยของเราก็ได้เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ แน่นอนว่าเราก็จะมาสุ่ม แต่ว่า เราก็แบบว่าไม่ได้กะจะล้างตู้นะคะ แต่ว่าก็คือก็ต้องแบ่งหลอดไฟไว้สุ่ม P5 ด้วยเนาะ ก็เลยแบบว่า จะมาสุ่มน้ำจิ้มนิดนึงละกันนะคะ ก็ได้ไม่ได้ยังไงก็มาดูกัน คือเอาจริงๆคือกลัวล้างตู้เหมือนกันนะ แล้วเราจะมาไปสุ่มกันเลย
แล้วเราจะเปิดใช้สูตรหนึ่งลูกก่อน น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่ม บอกเลยว่า10ลูกนี้ออกทอง สีทองแบบคนละเฉดเนี่ยคนละเฉดคนละเฉด ไม่เมื่อกี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คือเอาจริงๆเราอะบนไว้ใช่ไหมว่าแบบถ้าได้ทากวาทองลูกฟรีอะจะเต้น แต่ว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะออก อุ๊ย
งง
อันนี้เราก็แอบไปเติมกระดุมมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้แต้มล้นในการสุ่มเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่า <laughs> มันจะเปลืองเกิน เราก็จะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ทีละลูก ทีละลูก อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนนะคะทุกคน ทุกคนอย่าใจร้อน ทุกคน ทุกคนอย่าใจร้อน คือกะจะให้ล้างตู้เลยมั้ง จะร้องไห้ คือเอาจริงๆปะตอนเนี้ยคือจะเป็นบ้าแล้วคือคิด ไว้แล้วนะว่าถ้า10ไอคะแนนล้น10ลูกที่แลกมาเนี่ย ถ้าหมดหนี้แล้วยังไม่ได้ก็คือจะไม่เอาแล้วนะ Oh my god คือไม่คิดว่าจะ ออก โอ้ยคือเรานึกว่ามันจะแบบว่า เยอะกว่านี้นะเนี่ย Oh my god ทุกคน หล่อมาก ทุกคนดูความหล่อนี้ เราจะมาเล่นน้องกันเลยดีกว่านะทุกคน
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือเราขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม Identity V ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม 2 แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ 1-3 วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็ สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ หากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิงCHOPXENGของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ และในดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
โอเค ทุกคนดูความหล่อ ทุกคนดูความหล่อ หัวเราะทำไมอ่ะมันหล่อ ดูนี่ดูนี่คนหล่อ ว้ายพี่น้อง ทุกคนอย่าเล่นคนหล่อค่ะเรารู้สึก จะเตอร์ เบอร์ที่เราจะใช้จะเป็น พังไม้ไวเอาพังไม้ไวมาทำไมวะเนี่ยแป๊บนึงนะ เราขอไม่โชว์ perk นะคะเพราะว่าเราเล่น perk Hunter ค่อนข้างที่จะมั่วซั่วตัวสุดๆเกิดไหนดีเกิดนี่ดีกว่า เกิดนี่ดีกว่า โอ้ยทุกคนมาหล่อ ยัง คือแบบ แล้วคือ get feel แบบเราสุ่มแบบ ไอตอนคือตอนแรกไม่คิดว่าแบบจะสุ่มเยอะเพราะว่าเก็บหลอดไฟไปให้ตู้ P5 ใช่ไหมเพราะว่า P5 กำลังจะมาแล้วเราก็เลยแบบ อ๋อแต่ว่าแบบดูดีมันหล่ออะ แล้วมันจำกัดด้วยอะเราก็เลยต้องเปิดอะดูดิทุกคนดู ดูตอนเดินซะก่อนนี่ อุ๊ย เราจะบอกวิธีการเล่นอีทากวาที่ ถูกต้อง ลูกไก่ไหนวะ ลูกไก่ไหนวะ อุ๊ย โอ๊ยทุกคนเราปิงโอ๊ยเราลืมเปลี่ยนเน็ต แป๊บนึง นี่ไง สเต็ปนี้เราก็ใช้นะคะเพราะว่า อุ๊ยโอ้โหโคตรหล่อโอ๊ยปิง ทุกคนเราต้องเปลี่ยนเน็ตนะเนี่ย เราลืมเปลี่ยนเน็ต โอ้โห ว้ายนี่ไงล่ะ ทุกคนเราลืมเปลี่ยนเน็ตแต่ว่า แป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปนั่งโซนเครื่องกันดีกว่าจริง นั่งไกลเก้าอี้มันโซนไม่ได้ อ้าวไม่มีเซอร์อยู่เหรอ อะโคแบทไปไหนอะ โอ้ยทุกคน เราควรเปลี่ยนเน็ตตอนนี้เลยดีปะ แป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย มีเทเด คา ใจ ว้ายมันยังช่วยทันเฟสกันอีกอ่ะงงอ่ะ โอเคขึ้นรถไม่ได้นะคะ <laughs> ขึ้นรถไม่ได้นะคะติดไทยขึ้นรถไม่ได้นะคะ โอ้ยยา เดี๋ยวดูดเอาสแต็กก่อน นี่แล้วเราตีทำไมวะเนี่ย อุ้ยทุกคนดูเครื่องประดับเอ้ยไม่ใช่เครื่องประดับ อะไรนะที่ตีมันมี ลมขึ้นด้วย เดี๋ยวเราจะลองสลับ skill ดู ถ้าเราสลับ มันก็มีลมนี่หว่า ลมมันจะเปลี่ยนสี ถ้าเราเป็นดูดลมมันจะเป็นสีฟ้าๆแต่ว่าถ้าเราสลับมันจะเป็นสีขาวหรือเปล่าหรือว่าเรา ตาไม่ดี จริงๆเราควรโซนเครื่องนั้นเนี่ยปกติเวลาเล่น Hunter เขาจะโซนเครื่องแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดักไกลใช่ปะ แต่ว่า เรามัวแต่ <laughs> เรามัวแต่โชว์ skin ให้ดู อยู่ไหนกันวะ ไว้ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าโอเค โดนปะเนี่ยโอเค เอ้า โอเค หล่อมาก วาย คือ โอ้ยทุกคนเรา ไล่ช้าแป๊บนึง นี่ วายคือ ว้าคือ ไม่เป็นไรเราทำให้เขาไปเปิดเครื่องใหม่มันจะ เสียเวลา <laughs> เมื่อกี้ cutscene เมื่อกี้ cutscene จริง ทุกคนก็ดูออกใช่ป่ะว่ามันคือ cutscene ที่เรา ทำให้เขาเดี๋ยวเราจะไปดักไกลกันดีกว่า เราจะไปดักไกลแต่ว่านักข่าวอยู่ไหนวะ ทำไมเราไม่มองเครื่องว่าเขามาจากฝั่งไหนเนาะจริง น่าจะมาจากฝั่งนี้ จริงจากประสบการณ์การเล่น Survival มา50 ปี หรือเปล่าวะทำไมหูไม่ขึ้น อยู่ไหนวะ โอเคเห็นละ เห็นไหมบอกแล้วว่าจากประสบการณ์ การเล่น Survival มา50 ปี คือ ทำไมเราชอบกินไม้เครื่องยังไม่เตรียมหรอ โอเค ฉันว่าเครื่องเตรียมแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> คือ โอเค เขาไม่มีแดฮาร์ดแล้วอะเราเอาเขาดีกว่า โดน โดนว้ายชิบหายแล้วเราไม่มีลม แป๊บนึง โอ๊ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วว้าย ลืมสลับ skill โอ๊ยทุกคนเราทำอะไรอ่ะ ลง ทำอะไรคะหนู <laughs> เราทำอะไรอ่ะ ไม่คือตอนนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มเฉยๆ จริง ตอนนี้น้ำจิ้มตอนนี้น้ำจิ้มตอนนี้น้ำจิ้ม เรามาเล่นให้ดูนะคะว่ามัน หล่อเท่เรทอขนาดไหน อุ๊ยแต่ skin นี้แบบหล่อจริงหล่อจริง เดี๋ยวเราจะ ไม่คือแบบ เมื่อกี้มันอันนี้ได้ไงเขาเรียกว่าอะไร เมื่อกี้เราเปลี่ยนเน็ตได้ไงมัน ping นู่นนี่นั่นดูความหล่อ โอ้ย หรอ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน ทุกคนคือเราจะบอกว่าด้วยความที่ตอนที่เราอัดไปเล่นไปเนี่ยมันเมมเต็มใช่ <laughs> มันเมมเต็มแล้วก็เลยต้องอัดหลังแมทมาให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าการพากย์เนี่ยคือพากย์แบบ real time ตอนเล่นจริงๆนะคะแค่แบบไม่ได้อัดจอมาเพราะว่าเมมเต็มโอ๊ยแล้วคือเราไล่ใครได้เนี่ยเกิดตรงนี้เนี่ยไปไล่มือดีปะ จริง สมัยนี้ใครเขาไล่โต๊ะปั่นกันเขาไล่มือกันทั้งนั้นแหละ ว้ายตีไม่โดน เรามารีดปอกแขนมือเซนกันดีกว่า โอ๊ยคืออันดับแรกต้องเลิกเดินติดก่อน งง มันก็เป็นแค่การ หยอกเล่นเฉยๆ นี่ จะไปไหนจะไปไหน <laughs> แล้วเป็นบ้าแล้วไล่มือจริงเนี่ย การเอาจริงการที่เราไล่มือเซนารีอะ เครื่องอาจจะเสร็จไปประมาณ500ล้านเครื่อง จริงเอามือไปไหนละ ว้าย มีคนรอพับไม้ปะคะ วาย เอาจริงๆเราไม่ค่อยที่จะชอบมายากอุ๊ยไล่มายากลดีกว่า ฮันแน่ใครให้ปั่นคะใครให้ปั่นคะเขาบอกแล้วว่าไล่มือแบบเอาน้ำจิ้มเฉยๆ ของจริงมันอยู่ตรงนี้ของจริงมันอยู่ตรงนี้ไอ้ลูกชิ้นเนื้อมานี่ นี่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อ บอกแล้วว่าเวลาชิมให้ชิมน้ำจิ้มก่อน โดนโดนโดน มีคนซ้ำเครื่องอยู่หรือเปล่าโอเค เราจะ ไปโซนไกลกัน นี่บอกแล้วว่าน้ำจิ้มบอกแล้วว่าน้ำจิ้ม โดนโดนโดน เดี๋ยวเราจะไปไล่โอเคเดี๋ยวเราจะไปไล่ มายากลต่อ มายากลไปไหนแล้ว ไม่เอาอะเราจะไม่ไล่มั่วแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไล่มั่วเกินเดี๋ยว มันจะ ไม่ทัน หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ไว้ นี่นะคะ นี่ไล่มั่วสุดๆอุ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปหามือดีกว่า เราเห็นมือนะคะเราเห็นมือ มือเปิดกล่องปะแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามือเปิดกล่องคือตลกนะ ว้า น่ะ ฮันน่าฮันน่าเทกุมทำจะทำน้ำมันนะช่างช่างฮูรูฮูรูทำไมเราไล่มั่วจังวะ เราบอกว่าเราจะไม่ไล่มั่วใช่ปะ <laughs> เอ้าไปไหนแล้ววะ เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าไม่ให้เขาใช้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงมันเป็นการแบบว่ารีดไถไง เออ ให้ใช้ไถให้หมด อุ๊ย โอเคเราเห็น อยู่หน้าโดม อยู่หน้าโดม เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน จริงๆเราเอาลงวีก็ได้นะเนี่ย เอาลงวีดีกว่า โอเค เอาลงวีให้เขาช่วยกันยากๆดีกว่า ทุกอย่างพลิกได้ที่ห้องวีนะคะทุกคน จริง นั่งไปก่อน นั่งไปก่อน โอ้โห เครื่องไวมากอะ อุ๊ย ขอบคุณที่มาเร่งเฟสค่ะ เครื่องยังไม่ตี โอ๊ย เครื่องยังไม่เตรียมไม่ใช่หรอ ทำไมมาอะไรกันไวจัง โอเค สรุปเครื่องจุด <laughs> ถ้าเครื่องจุดเลยคือกรี๊ดจริงอันเนี้ย ทุกคนจริงๆตอนพุ่งอ่ะ มันมีสเต็ปเว้ย ไม่ใช่ว่าสเต็ปดิ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ การพุ่งมันแบบสามารถพุ่งเลี้ยวได้ใช่ไหม แต่ว่า เราไม่แน่ใจว่ามันพุ่งเหมือนเมอร์เซนหรือเปล่า จะไปไหนจ๊ะ จริงๆเราไปโซนเครื่องจะอันนี้ก่อนนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาปั่นอยู่ไหน โอ๊ย คือตีแล้ว Why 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 เทกุมทำน้ำท่ามท่ามฮูรูฮูรู เรามองไว้นะคะ เรามองไว้ เรามองไว้ ฉันเห็นทุกคนในแมปนะคะ พี่ ฉันรู้ว่ามีคนหลบอยู่แถวนี้ คนหนึ่งน่าจะ เข้าโดม ไม่ใช่เข้าโดม <laughs> เข้าโรงพยาบาล น่าจะมีคนหนึ่งเข้าโรงพยาบาลนะ ใช่ไหม โอเค เราเห็นละ เราเห็นแล้วค่ะ จะไปไหนคะ จะไปไหนเอ่ย จะไปไหนเอ่ย ถ้าช่วยทันก็กรี๊ดอะ แค่นั้นแหละ ตรงเก้าอี้อะ ว้าย ช่วยไม่ทันค่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่ นี่ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เวลาเล่นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ก็ อย่าเพิ่งรีบเชียร์นะคะแต่ว่าบางทีก็อาจจะโดนดูดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปประตูฝั่ง โน้นแล้วกัน ทางฮูรูฮูรูอ้าวไม่อยู่โอเค น่าจะไปประตูฝั่ง อันนี้อุ๊ย หูขึ้นอุ๊ยหูขึ้น อยู่แถวนี้หรือ เอาอีก้าดีกว่าเอาจริงนะ อุ๊ย จะไปไหนจะไปไหน อุ๊ยอย่าบอกนะว่าเปิดประตูแล้วอะ <laughs> สรุปเปิดประตูแล้วเราไปไม่ทันนะเนี่ย อุ๊ยเปิดประตูแล้วจริง นี่1 วิสุดท้าย1 วิสุดท้ายไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เชลีเดอร์น่าจะ เดี๋ยวเรา เฝ้าเลยดีกว่า เดี๋ยวเขามาแอบแซบแล้วเรา ไอ้นี่ไม่ทัน อุ๊ยแกล้ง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 เดินไปที่อื่นดีกว่า เผื่อเขามาดึงเผื่อเขามาดึง แกล้ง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  เขาจะมาปะฉันว่าเขาไม่มาหรอกเขาน่าจะไปประตูนู้นเลยนะทุกคน โอเค ก็จะ เสียวๆประมาณนี้นะทุกคน ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะคะ skin ค่อนข้างที่จะ ตรงปกแล้วก็หล่อมากจริง <laughs> skin หล่อมากตรงปกมากนะคะไปสุ่มไปสุ่มไปสุ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย